เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า Kart Rider นะครับ Drift นะฮะเป็นเกมแข่งรถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักนะครับถ้าเกิดในยุคนี้ทันอะไรวะ <laughs> หลายๆคนน่าจะรู้จักนะฮะตัวการ์ตูนในพวกนี้ดีนะฮะไม่ต้องจำเป็นต้องเกิดในยุคนี้ก็ได้ นะฮะ โอเค รับเลย ผมว่าเสียงเกมดังไปแน่แป๊บนึง ไม่งั้นเสียงเกมดังเกินไปแน่ ใช่มันดังแข่งเสียงผมมาดิ นะฮะตอนนี้ นะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับฝากทุกคนนะครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม นะเดี๋ยวเราจะไปลุยด้วยกันแล้วนะครับ ชื่อผมก็ URright นะครับตามที่รถเลยนะครับ ก็สามารถแอดมาเล่นด้วยกันได้นะฮะไม่รู้มันเล่นได้ด้วยกันได้หรือเปล่านะแต่ว่าน่าจะได้เดี๋ยวมันเป็นมีโหมดจับคู่ด้วยนะฮะ ดังนั้นเราจะไปเล่นในโหมดไอเทมก่อนเลยนะฮะเราค่อยไปเล่น โหมด <gasps> โหมดอะไรนะ โหมดไอเทมโหมดความเร็วเดี๋ยวเราเล่นโหมดไอเทมก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปค่อยไปโหมดความเร็วนะเจ๊ะ มาใครที่อยากมาแข่งมาซิ่งกับผมนะครับแอดมาได้ครับแอดมาได้ครับ นะเปลี่ยนจากเกมยิงปืนมาเล่นเกมแข่งรถบ้าง นะ ผ่อนคลายครับผ่อนคลายไม่รู้ว่าผ่อนคลายหรือเครียดมากกว่าเดิมนะ <laughs> มันมีคนเล่นในมือถือด้วยนะฮะอันนี้ผมเล่นในโทรศัพท์นะครับไม่ได้เล่นในมือถืออะไรวะ หมายถึงมันมีคนเล่นในคอมพิวเตอร์ด้วยใน PC อ่ะแต่นี่ผมเล่นใน มือถือนะครับ พูดผิดขอโทษครับขอโทษครับ งามดูครับ เราได้ที่อะไรเอ่ย ปกตินี่ผมได้ที่หนึ่งตลอดเลยนะฮะ ทำไปเล่นไปนะ โอ้โห ไปเลยฮะ แม่ ปัดอย่างเดียวนะฮะ โอ้โหแหลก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 โอ้โหฟ้าผ่ามันแหลกที่เน็ตหรือเนี่ยแหลกที่อะไรวะเนี่ยตกอันดับเลยฮะเป็นที่7เลยฮะ เอาไม่ อันนี้เพิ่งไม่ได้เล่นมาหลายวันนะโหลดไว้แล้วเล่นแบบ โหลดไว้แล้วเล่นนานแล้วนะฮะ แล้วเพิ่งกลับมาเล่นเนี่ยลืมเลยมันต้องทำยังไงนะฮะตอนนี้ ไปแล้วครับขึ้นที่3โอ้โหโดนครับโอ้โหสายอยู่ที่3แล้วโดนจนได้ โถ่เอ้ยจะได้ที่อะไรวะเนี่ยเราอะ ไปแล้วพุ่งมาแล้ว พุ่งมาแล้ว พุ่งมาแล้ว ไปแล้วครับตอนนี้ไม่สนละ โอ้โห item ไม่ได้สักกำ ไม่ได้สักกำบอย item ชึบ โอ้โหไม่ได้อีกแล้วพุ่งไปไม่เป็นไรอย่างน้อยอยู่ที่4เว้ยอย่าไปโดน item อะไรของเขาอีกนะโอ้โหโดนไอ้นั่นพุ่งมาเฉียดมา โอ้โหเรียบร้อยฮะ ตกอันดับครับตอนนี้ที่5ฮะโอ้โหเรียบร้อยเลย final lap ไปเก็บ item ชึบ ติดในโตแล้วพุ่งไปครับ ไปแล้ว โอ้โดน โอ้ โหอยู่ที่6แล้วตอนนี้ เซ็งเป็ดเลย item ก็ไม่ได้อีก item เร่งความเร็ว โอ้โห ได้แต่โอ้โหอย่างเดียวตอนนี้ แล้วก็พุ่งไปหาใครวะเนี่ยปาระเบิดพุ่ง <laughs> ปา item พุ่งไปหาใครเอ่ย โอ้โหโดน ตายแล้วอยู่ที่7โอ้โห ที่โหลเลยครับผมเนี่ย โอ้โหตาแรกที่โหลเลยเหรอ ไม่เป็นไรครับเป็นการซ้อมเป็นการซ้อมไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่ยังได้อยู่ ถือว่าเป็นการซ้อมนะฮะหลังจากไม่ได้เล่นมานานนะฮะ เดี๋ยวค่อยแก้มือเอาที่หนึ่งใหม่ <laughs> รู้สึกมันมีแหลกช่วงโดน item ด้วยนะฮะตอนนั้นน่ะ มันมีช่วงหนึ่งที่มัน lag เพราะว่า ตอนนี้นะฮะผมใช้เน็ตมือถือนะครับไม่ได้ใช้ Wi-Fi นะครับเลยน่าจะเกี่ยวกันนะครับน่าจะกระตุก ไม่รู้แหละได้ที่โหลเพราะโทษเน็ตเลยตอนนี้ นะฮะ ไม่รู้ไปโทษใครโทษเน็ต <laughs> เอาแล้วจับคู่สำเร็จแล้วเตรียมตัวเข้าเกม ตานี้แหละจะเอาที่หนึ่งมาครองให้ได้เลย โดยนี่มองหน้าตากระพริบติ๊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 บเอาละครับเข้าเกมแล้วฮะนะฮะเห็นไหมมันจะมีหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับคือเขาเล่น ในคอมนะครับ เราเล่นในมือถือเนี่ยไม่รู้ในคอมกับมือถือในอันไหนเล่นง่ายนะ ไปครับ พุ่งมาเลยฮะตอนนี้อยู่ที่3ฮะตอนนี้ เก็บผลโอ้ผลโดนแย่งไปเลย item โดนแน่ผมโดนแน่ผมโดนเล่นงานแน่โอ้ยโดน โอ้โห โดนคู่ฮะ โดน item คู่เลยเมื่อกี้เราสามารถเก็บ item ได้2อันนะฮะ ไปแล้วพุ่งมาแล้ว โอ้อยู่ที่6เลยเหรอผมอะ โอ้โหโดน พุ่งไปโอเคที่1ครับตอนนี้ที่1ฮะ ขึ้นนำไปที่1ครับโดนดูดเอ้ยโอ้โห กลายเป็นที่สาย5 6 7แล้ว โอ้ ไอเทมมัน คือแบบตอนนี้อยู่ที่2ฮะ แม่เจ้า กลายไปที่6เลยฮะไอเทมมันเยอะเหลือเกินนะฮะ โดนแซงเลยเป็นไงล่ะ ที่1แบบไกลมาก ไปละ ไปละดูดที่1ไปละ ไปแล้วครับ โอ้โหโดนไอเทม ตลอดเลย หลบไอเทมไม่เคยจะได้ กลายไปที่5ตอนนี้ โอเคยังดี ที่อยู่ที่5ครับ โอ้ได้เกาะมาทั้ง2อันเนี่ย เออ ได้เกาะมาอีกแล้ว โดนชนอีกชนอะไรไม่รู้อีก ดูดครับไป ขึ้นที่4โอ้ จะได้ที่1อยู่แล้วเชียวไอเทมมันเยอะเกิน หลบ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  skill ครับ ปัดเลยปัดแล้วพุ่งเลยฮะ พุ่งเลยจังหวะนี้ โอ้โห ไอเทมเยอะเหลือเกินนะ โอ้โห ไปละกันป้องกันไว้ก่อน โอเคขึ้นไปที่1ครับตอนนี้ ขอได้ไอเทมดีๆเธอโอ้โหได้นี้มา โอ้โดนดูดช้าด้วย โดนแซง โอเค ขึ้นไปที่1ฮะตอนนี้ โดน โอ้โหโดนแซงระยะใกล้ฮะ โดนดิฟแซงเลยเมื่อกี้ โอ้โหอยู่ที่4ฮะไม่ได้ที่1สักกำบอ โอ้ไอเทมมันเยอะเหลือเกินเดี๋ยวเล่นเปลี่ยนด่านเลย <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนด่านเล่นโหมดความเร็วดีกว่า ไอเทมเยอะเกิน กะจะมาโชว์ที่1ซะหน่อยเล่นคนเดียวทำไมที่1บ่อยจังวะ <laughs> พออัดคลิปนี่แบบ <coughs> พออัดคลิปนี่แบบโอ้โหตกอันดับเลยฮะ ไม่ได้การว่าไม่ได้แล้วต้องที่1โชว์แล้ว นะฮะ ไม่ work ไม่ work อย่างงี้เปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่าน เป็นโหมดความเร็วเลย มา <laughs> ไม่ได้อย่างงี้ขายหน้าเลยนะฮะ นะเราสามารถแต่งรถสามารถเลือกรถ ได้ด้วยนะครับไปดูที่โรงรถนะครับด้านซ้ายมือเนี่ย อันนี้ผมเลือกรถแล้วก็เลือกคนขับมาเรียบร้อยนะฮะแต่งรถเรียบร้อยแล้ว แต่งล้อหรือแต่งอะไรแต่งป้ายทะเบียนหรือว่าแต่งแสงอะไรได้หมดเลยนะฮะ สามารถไปดูได้นะครับตรงที่โรงรถซ้ายมือเนี่ยอุ้ยคนอื่นเขาเล่นคอมพิวเตอร์หมดเลยเว้ยทีมสีฟ้า blue team ส่วนเราแล้วเหรอ นะฮะก็รู้ๆกันอยู่ครับมือถือ <laughs> ที่หนึ่งต้องมาแล้วจังหวะนี้ มา3 2 1ไปครับ นำไปที่หนึ่งครับตอนนี้ บอกเลยไม่ชินสนามไม่เคยเล่นสนามนี้มาก่อนเลยโอ้โห เรียบร้อย <laughs> ไม่เคยเล่นนะครับสนามนี้ อะไรวะเนี่ย พุ่งไปก่อนแล้วกัน โอ้โหนำที่หนึ่งจะดีบ่เมื่อกี้ เสียทรงเลยฮะเสียหลักเลย ตายแล้ว ดิฟ โอ้โหดิฟได้ดีมากนาย เกือบไม่รอด โอ้โหอีกแล้วดิฟชนอีกแล้วที่8นะฮะตอนนี้ เออปุ้ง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  โอ้โห ไม่ว่าจะหมดอะไรเราก็ ง่อยๆเนี่ย <laughs> ไม่เคยเล่นนะด่านนี้เมื่อกี้จริง โอ้ย โอ้โห <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โดนนำไปไกลเลยฮะ อย่าเป็นตัวอย่างนะครับ นี่คือการดิฟวิธีดิฟที่ผิด เฮ้ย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 เราจะแซงได้แล้วเราแซงได้แล้วเราจะแซงทีมตัวเองได้แล้วเว้ย ไงเขาที่7ครับส่วนเราเหรอที่8ฮะ โอ้โหแซงแล้วนะฮะที่7ฮะ อย่างน้อยก็เป็นที่โหลเว้ยไปเลย เอาสิโดนนอกรอบหรือเปล่าเนี่ย ไปครับโอ้โห final lap ครับเราน่าจะเข้าเส้นชัยไม่ทันนะเนี่ยรู้สึก มันรู้สึกยังไงยังไงอยู่นะฮะ คิดว่า เพราะว่า <coughs> เพื่อนเรานำห่างไกลมากนะครับทีมเรา แต่ตอนนี้เพื่อนเราสีแดงนะครับขึ้นเป็นที่1อยู่นะฮะไม่ต้องห่วงครับ <laughs> เกมนี้เพื่อนแบก โอ้มันไม่ชินเส้นทางดิผมไม่เคยเล่นโหมดนี้มาก่อนเลยหมายถึงว่าเส้นทางนี้ครับแผนที่เนี้ย จริงๆไม่ได้โม้นะฮะ นี่พูดจริงเลย โอ้โหเส้นชัยอยู่ไหนวะเนี่ย7เข้าทันไหมเนี่ย6 5 4 3 2ทันอยู่ โอ้โหเป็นไม่ได้จังไหนวะ โอ้ทำเล่นไปนะครับ อ๋อเข้าเส้นชัยทันอยู่นะฮะเพื่อนเราได้ที่หนึ่งก็เลยแบบทีมเรายืนแท่นเลยครับจังหวะนี้ นะ โอเค โอเคครับโอเค มา นี่ลงรถนะครับซ้ายมือที่บอกไปนะครับ มีแต่งรถมีอะไรด้วยนะเข้ามาดูเองนะครับตัวละคร เลือกตัวละครนะฮะเปลี่ยนตัวละครเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะแล้วแต่คุณจะเปลี่ยนนะฮะ แล้วก็มีรถด้วยนะฮะรถให้แต่งด้วยนะครับเปลี่ยนรถก็ได้ นะโอเคแต่ผมเปลี่ยนมาหมดแล้วครับเดี๋ยวผมจะเล่นอย่างเดียวเลยแล้วกัน ขอไปซิ่งในโหมดนี้อีกรอบนึงนะฮะ แก้มือฮะ <laughs> ขอแก้มือก่อนขอแก้มือก่อน หลับตามิบๆเลยนะตาฟ้าด้วย เอ้ย ตาเขียว บ้าตาฟ้าความเร็วเดี่ยวครับ ขี่4ครั้ง ขับขี่8ครั้ง quest รายวันเหรอ อ๋อ เอาแล้วมาแล้วเว้ย เราอยู่อะไรเนี่ย Red Team ตอนนี้มี4ทีมนะครับ Blue Team Green Team แล้วก็ Yellow Team นะครับ มี4สีนะฮะ โอ้โหทำไมของเขาโหลดเต็ม <laughs> มา ดูซิว่าทีมเราจะได้ ประกาศชัยกับเขาหรือเปล่า ไปฮะพุ่งมาแล้วฮะ โอ้โห อยู่ที่3นะตอนนี้ ขึ้นมาที่2ครับ ขึ้นไปที่1ฮะ โอ้รถเราแรงเลยเนี่ยทำไปเล่นไป โดนแซงครับ <laughs> พุ่งมาแล้ว บอกเลยโหมดนี้ผมชำนาญ พุ่งมาแล้ว ปัดนิดนึง โอ้โหเอ้ยอันนี้มันมาชน ปัดนิดนึงอุ้ย พุ่งมาแล้วครับ อุ้ย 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 พุ่งมาแล้ว ไอ้นั่นก็ใช่ย่อยนะ ขึ้นไปที่1แล้วโอ้โห เอานั่นเพื่อนเรานี่หว่า ที่ <laughs> เราแซงมามันเพื่อนเราไม่ใช่หรอ ไม่รู้แหละพุ่งมาแล้วครับ ทางตรง ทางตรงต้องขอติดไนโตรสักนิดนึงแล้วก็โค้งจังหวะนี้ นี่ drift ครับ drift เพื่อเก็บไนโตรแล้วพุ่งต่อเอ้ย โอ้โหแซงไปไกลเลยฮะที่หนึ่ง ตอนนี้ ไม่รู้ว่าวิ่งบนหญ้าเนี่ยมันจะทำให้เราช้าลงหรือเปล่านะฮะแต่ตอนนี้คือไม่สนแล้วครับที่หนึ่งฮะพุ่งแล้วฮะอือ อือ อือ พุ่งจัดเหมือนโกรธใครมาเราจะเสียหลักไม่ได้นะเสียหลักคือ ตกอันดับเลยนะครับ ไปต่อเลยฮะเอ้ย ที่หนึ่งต้องมาแล้วจังหวะนี้ ไปแล้ว final lap ครับ โอ้ย เพื่อนเราก็ตามมาติดๆเลยนะครับทีมเขา สีฟ้าตามมาติดๆเลยครับ drift ครับ drift เราพุ่งไป แล้ว drift ทีหนึ่งแล้วก็ติดไนโตรเลยฮะจังหวะนี้ ไปครับ โอ้สีแดงเราจะกลายเป็นที่สองเนี่ยเพื่อนเราตามมาติดๆรถโคตรไวเลยฮะนี่ไงนี่เพื่อนเราเนี่ย บ้า ขอไปก่อนนะเพื่อน ขอไปก่อน เพื่อนโอ้โหขอที่หนึ่งดิเอ้ย โอ้โหได้ที่สองครับเพื่อนเราแซงทางโค้งนะเมื่อกี้ <laughs> เพื่อนทีมเราแซงทางโค้งไม่ได้โอ้โห โดนที่สองเลยครับ อย่างน้อยก็ได้ที่สองไว้ ถึงไม่ได้ที่หนึ่งในใจเธอแต่ก็ได้ที่สองนะ <laughs> โอเคครับโอเคนะฮะ รถเขาแรงกว่าผมไปนิดนึง นะฮะการกระชากเข้าหลบเข้ามุมอะไรพวกนี้เขาทำได้ดีกว่าผมนะฮะ ยอมรับเขานะฮะโอเคนะฮะวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะขอบคุณมากที่มาจอยมาสนุกด้วยกันมาดูนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับถ้าทุกคนยังชอบเกมนี้นะครับนะวันนี้ขอกล่าวคำว่า อย่าลืมเทิร์นบ้านนะครับ ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย